สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาก็มีเรื่องมานำเสนอเนาะค่ะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่กันฟัง คำพังเพยแต่ฮีตเก่าโบราณเนาะค่ะ วันที่วันเป็นวันดีที่พ่อแม่เพิ่นถือมาแต่โบราณเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังค่ะ บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ คือมื้อหนึ่งค่ำช้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าดี แต่พ่อแม่เพิ่นถือมาเป็นวันดีค่ะ มื้อสองค่ำผีฟังธรรมป่าช้า มื้อนี้ถือว่าบ่ดีเด้อจ้าเด้อ มื้อสามสามค่ำล้างมือถ้าคอยกินเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ถือว่าดี มื้อสี่ค่ำปลายตีนตกตากแดด ถือว่าบ่ดีเด้อจ้าเด้อ มื้อห้าค่ำผีแวดล้อมหวังเอา ก็บ่ดีจ้า มื้อหกค่ำลงสะเพาไปฆ่าเด้อค่ะ อันนี้ถือว่าดีเด้อค่ะเด้อ มื้อเจ็ดค่ำเคราะห์อยู่หน้าถึงตนก็ถือว่าบ่ดีจ้า มื้อแปดค่ำลงกังวลบ่ม่วนก็ถือว่าดีอยู่เด้อจ้า ดีดีอยู่ มื้อเก้าค่ำมื้อเก้าค่ำถูกเสี้ยนพญารามนี่ก็ถือว่าบ่ดีจ้า มื้อสิบค่ำหาความงามบ่ได้นี่ก็ถือว่าบ่ดีจ้า มื้อสิบเอ็ดค่ำขี้ไห้เกิดเป็นดีมื้อนี้ก็ถือว่าดีเด้อจ้าเด้อ สิบสองค่ำบ่ดีจักหยาดนี่ก็บ่ดีจ้า สิบสามค่ำชัยภาพชมพู่นี่ก็ถือว่าดีเด้อค่ะเด้อ สิบสี่ค่ำผีศัตรูปองฆ่านี่ก็บ่ดีจ้า มื้อสิบห้าค่ำถูกแม่หวายหลึมนี่ก็บ่ดีเด้อค่ะเด้อ มีอยู่นี่ล่ะจ้ะ ตามที่เว้ามานี่ล่ะสิบห้าค่ำฮอดสิบห้าค่ำเนาะค่ะเนาะ มีมื้อดีมื้อบ่ดี แต่พ่อแม่เพิ่นถือมาแต่โบราณจ้า ก็มีแนวมาเว้าสู่ฟัง เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้ล่ะจ้า ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ